เมื่อต้นทางของปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้สนามพลังงานมันติดขัดก็คือนิสัยของจิตใช่ไหม เราก็ต้องมาดูว่าเราจะ transform นิสัยของจิตของเราได้ยังไงนะให้มันกลายเป็น อะไรนะ ปล่อยถอยลอยตัว joy love peace เห็นไหม จะเปลี่ยนยังไง ก็เปลี่ยนระดับจิตสำนึกเนาะไอ้คำว่าจิตสำนึกของอาจารย์อะหมายถึงตัวสติตัวผู้รู้ผู้ดูเท่าทันตัวเองเวลาเราอยู่ในภาวะลอยตัวนะเราจะเห็น option ทั้งหมด เห็น pattern เก่าของตัวเองว่าเฮ้ยสถานการณ์นี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเป็นปกติเลยนะฉันชน ฉันสวนกลับฉันชนแต่ถ้าเกิดเรามีสติลอยตัวนะฉันว่าไม่ดีอะไม่ work อะฉันเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เราเลือกได้ว่าเราจะทำแบบเดิมหรือเราจะทำแบบใหม่ get ไหมถ้าเกิดเราอยู่ในภาวะลอยตัวเรามีสตินะเรารู้เราเท่าทันตัวเองนะ เราจะไม่ทำผิดซ้ำซากค่ะพอเข้าใจไหม อ่ะ แล้วก็จะมีอีกระดับคือระดับจิตใต้สำนึกทุกคน จิตใต้สำนึกแปลว่าอะไรจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่บันทึกไว้ในสนามพลังงานของเราเต็มไปหมดเลยอะ โดยที่เราไม่รู้มันมีทุกคน มันอยู่ข้างใต้ไงไม่รู้มันมีซะด้วยซ้ำแต่มันยังส่งผลกระทบกับชีวิตของเราเก็ตไหมคะ เช่นมีอะไรบ้างความเชื่อสิ่งที่ฝังใจ ที่ถูกบันทึกลงไปในสนามพลังงานในร่างกายของเราไอ้ร่างกายคือระบบประสาทนั่นแหละก็เนี่ยพวกเนี้ยทุกคน ติดอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ มีทั้งแบบที่ข้ามภพข้ามชาติมาใช่ไหมฝังใจ ในไทม์ไลน์อื่นหรือแม้แต่ชาตินี้ไปซึมซับการเลี้ยงดูจากคนในครอบครัวเป็นชั้นๆไปใช่ไหม จากที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยโหซึมซับจากโหในท้องแม่ตั้งแต่6เดือนก็ซึมซับแล้วทุกคนไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่ามันคือเรื่องอะไรแต่มันติดอยู่ในสนามพลังงานนะ แล้วมันก็ส่งผลกับชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย get นะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละคือเรียกว่าจิตใต้สำนึกนะคะทุกคน แล้วมันส่งผลบันทึกในระบบประสาทของเราด้วยทุกคน คุณลิลลี่
เดี๋ยวนัดเราขึ้นให้นะคะ
ได้ค่ะคุณลิลลี่ เข้าไปเรียนกันนะ
ค่ะนี่ช่องอาจารย์นะคะคุณลินดี้ Pure Positive Spirit by Jan Laman นะคะ
ไอเนี่ยทุกคนถ้าเกิดให้เห็นภาพนะ การขับเคลื่อนชีวิตของเรานะทุกคนมันใช้สำนึกรู้ใช่ปะแค่ 10% เอง สำนึกรู้ก็คือตัวอะไรอะไอเนี่ย จิตสำนึกอะสำนึกรู้ของเราก็จะมีส่วนที่เป็นจิตสำนึกคือ conscious mind ประมาณ 10% เองไอ้ส่วนนี้เราใช้ในการเขาเรียกว่าอะไรอะแก้ปัญหาวิเคราะห์ปัญหาใช่ไหม logic มีเหตุและผล ความทรงจำระยะสั้นแล้วก็เรื่องของ will power เรื่องของ will power ก็คือเฮ้ยใช้ความฮึดความอึดของตัวเองอะความมุ่งมั่นในการทำอะไรให้มันสำเร็จถูกไหมคะแต่ส่วนไอ้ 90% เนี่ยก็คือไอ้ที่เราไม่รู้มันมีอะที่มันแฝงอยู่ในสนามพลังงานเราอะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของเรารู้ป่ะ เช่นความเชื่อ ตัวอารมณ์ความรู้สึกอาจารย์มองว่า fear คือความกลัว ความกลัวตัวนี้ดูให้ดีๆทุกคนมันเคลื่อนแบบแยบยลอ่ะเราต้องทันมันนะ อย่างเพิ่งคุยกับนัทไปเอง ถอดบทเรียนหรือนัทถอดอะให้เห็นความกลัวตัวเองนะอย่างเช่นจดอารมณ์ไประหว่างวันใช่ป่ะจดอารมณ์ไปบางทีอารมณ์ลบทั้งหลายของเรานะมันมีพื้นฐานจากความกลัวทั้งสิ้นอย่างเช่นเจอความโกรธอย่างเงี้ยสาวให้เจอไปถึงความกลัวว่ากลัวอะไรถึงโกรธ ใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือไม่พอใจอะไรบางอย่างหรือหงุดหงิดหรือรำคาญใจสาวให้เจอถึงต้นทางของมันคือความกลัวอะไร เนี่ยก็คือการละเอียดลงไปกับตัวเองค่ะ เห็นไหมละเอียดไปกับอารมณ์ของอารมณ์ความรู้สึกตัวเองแล้วก็ถอดบทเรียนจากตรงนี้ให้เจอเพราะตัวความกลัวคือขับเคลื่อนทุกอย่างนะทุกคน บนโลกมนุษย์เนี่ยเยอะๆเลยอย่างหนักเลยอ่ะ นะคะเนี่ยทั้งหมดเลยนะ อยู่เนี่ย 90% ที่มันส่งผลกับเรานะคะ